โอเคครับทุกคนนะก็ วันนี้เราก็มาอัดคลิปกันอีกแล้วนะทุกคนนะก็ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้ต้นนู้นกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาตัดต้นไม้ต้นนู้นกันนะ พอตัดต้นไม้เสร็จแล้วก็ แล้วก็ ตัด ต้นไม้ แบบนี้ นะทุกคนนะ ตัดต้นไม้ไปประมาณสักโอ้ย ขึ้นบล็อก4บล็อกแล้วจากนั้นก็มา10ได้ไม้มา16จากนั้นก็ crafting table ออกมา craft ขวานมาตัดต้นไม้ต่อแล้วกัน ชื้อมาตัดต้นไม้ต่อ นี่ตัดไม้เลย อันนี้มีต้นไม้มากมายเลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดถึงตอนขุดหินเดี๋ยวเราจะไปขุดตรงนู้นนะทุกคนนะ โอเคไปเลย โลกไมน์คราฟนี่มันช่างกว้างใหญ่จริงๆ แล้วก็ตัดต้นไม้ต่อ หลังจากที่ไม่ได้เล่นไมน์คราฟอันนี้มานานนะ แบบนี้ หลังจากที่ไม่ได้เล่นไมน์คราฟ อันนี้มานานนะแล้วก็ จะ ตัดต้นไม้แบบนี้ แล้วก็ มีตัดไปเลยครับ11อัน ได้แล้วนะ แล้วก็ชี้ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปขุดหินตรงที่เราบอกตรงนู้นกันนะตรงภูเขาตรงนั้น น่าจะได้หินเยอะดี มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อนู่นไงภูเขาตรงนู้น เราจะไปขุดหินตรงภูเขาตรงนู้นนะ โอ้ย ตกอีก เอาภูเขาหาย อ๋ออยู่นู่น อยู่นู่น นะทุกคนนะ แล้วก็จะมาเอาชีวิตรอดกัน ซื้อขุดหิน ก็เดี๋ยวเรามาต่อ EP 3แล้วกันนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว EP 3เราจะมา หาแร่ เอามาครับแล้วก็หาแร่เหล็กกันนะ เพื่อเราจะได้ ใส่ชุดสวมใส่ชุดเกราะเหล็กแล้วก็หาหมู่บ้านด้วยนะก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะก็ บ๊ายบาย